ประโยคคำถามยอดฮิตวันนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงได้ทันหรือเปล่ากังวลใจอะไรบ้างไหมปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม ยามคับขันเวลาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้รู้ว่าใครห่วงใยฉันอยู่ทุกวันจากที่เราเคยเป็นแค่คนที่เดินสวนกันกลายเป็นคนที่บ้านน้ำท่วมเหมือนกัน
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
Yeah. Okay. เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันน้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่งดีๆที่เราพยายามจะให้กันทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจฉันก็โดนเหมือนกันเราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
สระว่ายน้ำลึกเกินไป
ทำให้ฉันก็โดนเหมือนกัน
Yeah, I got it too, baby.
เขา ก็โดนเหมือนกัน
But it's okay.
ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น
It's not that bad.
ไม่เป็น ไร
It's kind of good though.
คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้
We gotta leave. ไม่เป็นไรนะคนไทย เรายังเคียงข้างกัน
ฉันก็โดนเหมือนกัน
เอายัง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปาเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำได้ยินไหมเนี่ย วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมศิลป์อาสากันตา
นี่ วันนี้เราไปวัดดวงแขด้วย
เรา ใช่เราไปวัดแข
วัดดวงแข
แข
วัดดวงแขตรงหลังหัวลำโพงนะคะ เรานัดกันตั้งแต่9:30
นัด 9:30
แต่ว่าเราออกจากแบริ่งอ่ะประมาณ 10:30 นะคะทุกคน
เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวัน
บอกเลทครึ่งชั่วโมงนะ
ที่ซึ่ง
น้ำจะสูงแค่ไหนแต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบ
เราถึงวัดดวงแขกันประมาณเที่ยง ใช่ไหมแล้วเราทำอะไรกันบ้างวันนี้
เราหั่นผักหั่นผัก
ให้กันสิ่งดีๆที่เรา
เราหั่นผัก
เราไป
พยายาม
กัน
ทำบุญมาด้วยค่ะ
จะให้กันทุกวันเธอลำบากฉันเข้าใจ
เราไปอะไรวะ
รับ
ฉันก็โดนเหมือนกันเรามาสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเราอีกครั้ง
เราไปรับบริจาคได้มา 1,000 กับอีก
476 บาท
476 บาท
76
76 บาทนะคะ แล้วก็ เรานอกจากเราไปหั่นผักแล้วเรายังไปทำ
พับถุง
พับถุง
ที่สำคัญครับกินข้าวฟรี
มีประโยชน์มาก อ๋อใช่
กินข้าวฟรีด้วย
เราไปกินข้าวฟรีเราไปกินข้าวที่เขาจะให้ผู้ประสบภัยนะคะ
เหมือนเราเป็นผู้ประสบภัยเอง
แล้วเสร็จ เราก็ได้ความอู้ เราก็ออกมาจากวัดตอนประมาณ บ่ายสองโมง 55
คือไปทำ2 ชั่วโมงกินอีก1 ชั่วโมง
เราไม่ได้ทำอะไรกันเลย แล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้เราก็มานั่งอู้กันที่ไหนวะ
สนามหลวง
สนามหลวง
สนามหลวง ก็ นั่นแหละ
ง่วงมากเลย ยาที่สุด
คือ อะไรนะ
พูด
ก็สรุปนะคะกิจกรรมในวันนี้ที่เราได้มานะคะ เราก็ได้ทำบุญ
ใช่
ให้ผู้อื่น ก็ให้ทุกคนได้แบบ ร่วม อนุโมทนา ก็
ได้ร่วมทำบุญด้วยกันด้วย
เนี่ยใครสนใจอยากทำบุญ
พูดถึงป้ากุ้ยช่ายด้วยป้ากุ้ยช่าย ที่ให้เรากินกุ้ยช่าย
ขอบคุณป้ากุ้ยช่ายด้วยที่ตักกุ้ยช่าย10 บาทให้เราเยอะมากเลย แล้วก็ขนมไข่เต่า
พี่ตำรวจที่หัวลำโพงด้วย
พี่ตำรวจที่หัวลำโพงแล้วก็ขอบคุณอะไรนะ
ที่ให้ตังค์
พนักงานสถานีที่เดินมาไล่เรา
แล้วก็ยามท่าเตียนที่นั่งมองอ่านด้วย
ยามหน้าเตียงที่นั่งมองอ่าน
ยาม BTS ที่มาไล่เราด้วย
ยาม BTS ด้วย
เยอะมากอ่ะ หลายคน
วันนี้ก็เป็นทริปแรก ของศิลป์อาสาถ้าใครสนใจก็ติดตามอาสาครั้งต่อไป ได้นะครับ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ ไปแล้วกลับบ้านกัน
บ๊ายบาย
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
Yeah. Okay. เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและ